ศิวิไลคือเหมืองทองคำ สำหรับสมาชิกทุกท่าน ให้เข้ามาขุด ไม่ว่าท่านจะเป็นนักลงทุนนักขาย นักช้อปปิ้ง นักขยายธุรกิจ เพราะเรามีรายได้ให้ท่าน 5 ช่องทางด้วยกัน ทั้งแผนหน้าและแผนหลัง กล่าวคือ รายได้ช่องทางที่ 1 ก็คือ Top Up 1% เมื่อท่านเติมเงินซื้อ voucher ไม่ว่าจะจำนวนเงินเท่าไหร่ ท่านก็จะได้ Top Up 1% รายได้ข้อที่ 2 ค่าแนะนำ 10% ท่านชวนคนให้มาสมัคร ซื้อ voucher ที่ศิวิไลท่านจะได้ค่าแนะนำ 10% ยกตัวอย่าง ท่านชวนคนให้มาเปิดร้านค้า โดยซื้อ voucher 1,000 บาท ท่านก็จะได้ค่าแนะนำ100 บาทเป็นต้น รายได้ข้อที่ 3 ก็คือ 1% จากยอดขายร้านค้าที่ท่านชวนมาขายสินค้าที่ศิวิไลร้านค้าที่ท่านชวนมาไม่ว่าจะกี่ร้านค้า ยอดขายต่อเดือน คูณด้วย 1% นี่คือรายได้ช่องทางที่ 3 ที่บริษัทให้กับท่าน รายได้ช่องทางที่ 4 ทีมโบนัส 10 ชั้นลึก ถ้าท่านมีทีมงานใต้องค์กร 10 ชั้นลึก ท่านก็จะได้ 1% จากยอด voucher ทั้งเดือน จากทีมงานใต้องค์กรของท่าน รายได้นี้เป็นรายได้แผน 2 หรือแผนหลังของบริษัทสำหรับรายได้ข้อที่ 5 เป็นรายได้แผนหน้าก็คือ All Sale 1-3% ของยอดขายทั้งองค์กรสำหรับท่านที่เป็นนักลงทุน มีตำแหน่งตั้งแต่ 1 Star ถึง 5 Star ท่านจะได้ All Sale 1-3% นี่คือเหมืองทองคำสำหรับท่านสมาชิก